สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นำเหรียญองค์จิ๋วอีกรุ่นหนึ่งนะมาให้ชม <coughs> นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ไม่ใช่วัดบางคลานนะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน ดอนยายหอมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของท่านนะครับ องค์เล็กนะเท่ากับเหรียญบาทเลยนะนี่ฮะมาดูด้านหลังครับ มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ นะ คำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยจะไม่มีไม้เอกนะครับ คำว่าหลวงพ่อเงินจะไม่มีไม้เอกนะครับด้านบนเขียนว่าดอนยายหอมนะครับตรงกลางนั้นเป็น ยันต์นะ อ่านว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะแท้หรือไม่แท้อย่างไรก็อันนี้ผู้บรรยายก็ยังไม่ฟันธงเท่าไหร่นะครับแต่ได้เหรียญนี้มานานแล้ว ดูความคมชัด นะครับ ยังไม่ฟันธงว่าแท้ไม่แท้นะครับรุ่นนี้ อายุมากแล้วนะครับนะฮะ ผู้บรรยายก็ได้มานานแล้วนะครับ น่าจะหลัก 30-40 ปีนู่นนะองค์นี้ครับองค์จิ๋วนะครับหลวงพ่อเงิน โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ